เราอาจเคยได้ยินคำว่าสมาธิกับสัมมาสมาธินะ แต่จะมีสักกี่คนที่ได้รู้จักสภาวะจริงๆของสิ่งนี้ จิตที่มีสัมมาสมาธิคือจิตที่ตั้งมั่นเป็นกลางอยู่กับกรรมฐานกองใดกองหนึ่ง โดยระลึกรู้กาย หรือเวทนา หรือจิต หรือธรรม ในมุมของอนุปัสสนา 18 อยู่เนืองๆ หากจิตไม่มีอารมณ์กรรมฐานเป็นเครื่องอยู่ การบอกว่าจิตทุกดวงประกอบไปด้วยสมาธิหรือสัมมาสมาธิอยู่แล้ว จึงเป็นความหมายรู้ที่คลาดเคลื่อนไปอย่างมาก จิตที่ไม่เคยได้ฝึกเลยนะ แม้จะมีสมาธิเกิดขึ้นก็เป็นเพียงมิจฉาสมาธิเท่านั้น เป็นสมาธิที่ส่งจิตออกไปทำงานภายนอก จิตไม่ได้ตั้งอยู่กับฐานภายในเลยแม้แต่น้อย ในกรณีที่แย่ยิ่งกว่านั้นนะเราจะพบว่าบางทีเนี่ยแม้แต่มิจฉาสมาธิก็ไม่ปรากฏในจิตเสียด้วยซ้ำ แต่ดันทึกทักเข้าใจไปเองว่าตัวเองมีสมาธิอยู่ ทั้งทั้งที่เป็นเพียงจิตที่ยังติดหลงอยู่กับโมหะ เหตุที่ไม่รู้ตัวเป็นเพราะว่าไม่มีสัมมาสติไม่มีสัมมาสมาธิไม่มีสัมมาญาณะมากพอ จึงไม่เกิดอสัมโมหะสัมปชัญญะ หรือความรู้ตัวว่าจิตกำลังหลงหรือกำลังตั้งมั่นรู้เนื้อรู้ตัวอยู่กันแน่ สัมมาสมาธินะครับไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆนะจำเป็นต้องฝึกฝนเรียนรู้ลงมือปฏิบัติเจริญสัมมาสติ หรือสติปัฏฐานสี่อย่างจริงจังและสม่ำเสมอ ถึงจะเกิดจิตที่ประกอบด้วยสัมมาสติเรียกกันว่ามหากุศลจิตญาณสัปปยุตอสังขาริกัง หรือที่ครูบาอาจารย์สายวัดป่าเรียกว่าจิตผู้รู้ เป็นจิตที่ไม่ได้เกิดด้วยเจตนา ไม่ได้มาเพราะปล่อยให้ใจสบายเผลอๆเพลินๆ แต่เป็นจิตที่เกิดขึ้นโดยอัตโนมัติ เพราะตัวจิตเองจำทิระสัญญาหรือจำสภาวะธรรมได้อย่างแม่นยำว่าเนี่ยจิตกำลังเพ่งหรือกำลังเผลอ หรือกำลังรู้เนื้อรู้ตัวตั้งมั่นอยู่ด้วยความเป็นกลางกันแน่ แม้จะบอกว่าไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆนะ แต่ก็ไม่สุดวิสัยสำหรับผู้ที่เอาใจใส่ที่จะรู้สึกตัวอยู่กับสติปัฏฐานสี่อยู่เรื่อยๆ สัมมาสมาธิก็จะปรากฏตัวแบบพลุบพลุบโผล่โผล่วับวับแบมแบม พอให้จิตตั้งมั่นเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานสักแป๊บหนึ่ง แต่แค่ชั่วที่จิตประกอบด้วยสัมมาสติสัมมาสมาธิแวบเดียวนี่แหละ จะทำให้เราตาสว่างเลยนะว่าไอ้ที่เราคิดว่าไม่ต้องไปนั่งสมาธิเดินจงกรมก็ได้ เพราะตัวเองมีสมาธิมีสติอยู่ตลอดแล้วเนี่ย แท้จริงแล้วนะจิตมันไร้สติไร้สมาธิแค่ไหน คุณภาพของจิตที่ประกอบด้วยสัมมาสติและทรงสัมมาสมาธิต่างกับจิตที่หลงอยู่ในโมหะกันแบบคนละสุดขั้วขอบจักรวาล มาถึงตรงนี้แล้วผู้ที่มีสัมมาสมาธิปรากฏแก่จิตโดยแท้จริงจะไม่ประมาทในการทำสมถภาวนาแม้แต่น้อย และจะไม่สงสัยเลยว่าทำไมครูบาอาจารย์วัดป่าจึงยังเน้นย้ำเรื่องการนั่งสมาธิ เพราะรู้เต็มอกเห็นเต็มตาด้วยประสบการณ์ของตนเองว่า หากจิตไม่เคยเผชิญสภาวะอึดอัดทรมานจากการจ้องเพ่งด้วยมิจฉาสมาธิ หรือไม่รู้จักโทษของสภาวะที่จิตเสื่องซึมเบลอเบลอทื่อๆทึ่มๆเพราะปล่อยใจให้เผลอเพลินไปกับความว่างเบาสบายของมิจฉาสมาธิ จิตจะไม่รู้จักปรับตัวให้อยู่ในความสมดุล จะไม่สามารถเรียนรู้ให้ตั้งมั่นอยู่ในความเป็นกลางได้เลย มันมีสิ่งที่เป็นตัวชี้วัดได้อย่างดีนะครับว่า จิตของเราเน่ะเข้าถึงสัมมาสติสัมมาสมาธิสัมมาญาณะขั้นไหน ขอเรียงลำดับจากขั้นหยาบสุดไปละเอียดสุดนะครับ ก็จะมีอยู่3ระดับด้วยกันเนาะให้ท่านได้ลองประเมินด้วยตัวเองดูได้เลยนะครับ ขั้นต้นขั้นหยาบสุด คือผู้ที่สัมมาสติสัมมาสมาธิยังน้อย เกิดไม่บ่อย แต่ก็มีมาให้เห็นอยู่ทุกวัน แต่ก็ไม่ได้เห็นตลอดทั้งวันนะครับ ระดับนี้สัมมาญาณะยังไม่สมบูรณ์ ท่านเหล่านี้จะมีองค์ธรรมที่เรียกกันว่านามรูปปริเฉทญาณ ญาณหรือความรู้ชนิดนี้มันไม่ได้แค่เข้าใจว่ารูปนามกายใจไม่ใช่ตัวเรานะ แต่มันเป็นการเห็นหรือรู้สึกรับรู้ได้โดยไม่เจตนาว่า ไอ้ร่างกายที่มันเคลื่อนไหวเนี่ยมันไม่ใช่เราเคลื่อนไหวไอ้ปากที่มันขยับเนี่ยมันก็ไม่ใช่จากที่เราไปจงใจให้มันขยับ แต่มันเคลื่อนไหวพูดออกไปตามอัตโนมัติของมัน ส่วนจิตที่มันปรุงแต่งหรือระลึกรู้ในสัญญาต่างๆ มันก็คิดของมันเอง ไม่ใช่เราเข้าไปคิด รวมทั้งจะเห็นว่าศีลเป็นสิ่งที่ทำให้จิตเราไม่ตกอยู่ในความบีบคั้น ท่านเหล่านี้จึงจะรักษาศีลเพื่อรักษาจิตของตัวเอง ไม่ใช่รักษาศีลเพื่อเอาข้อศีลไปเปรียบเทียบหรือไปเพ่งโทษกับใคร ท่านเหล่านี้จะลงใจศรัทธามั่นในไตรสรณคม แม้ในภพนี้จะไม่เคยเห็นพระพักตร์ของพระพุทธเจ้า ก็มั่นใจว่าท่านมีอยู่จริง เพราะพระพุทธองค์ก็ปรากฏเด่นชัดอยู่ในใจ ไม่สงสัยในพระธรรม ไม่กล้าที่จะกล่าวล่วงตัดทอนพระอภิธรรม และสามารถฟังอรรถกถาของอรหันตสาวกของพระพุทธองค์ได้อย่างไม่ตะขิดตะขวงใจ และยังสามารถนำคำสอนของบูรพาจารย์ทุกท่านมาใช้ให้เกิดเป็นประโยชน์ต่อการดำเนินชีวิตได้ ไม่ต่างจากคำสอนของพุทธวจนะ มาดูลักษณะของผู้ที่มีระดับสัมมาสติสัมมาสมาธิในระดับกลางกันนะครับ ในระดับนี้เนี่ยจิตจะทรงตัวอยู่ในสัมมาสมาธิสัมมาสติได้โดยอัตโนมัติ ไม่ต้องคอยประคองรักษาแล้ว แต่ก็ยังมีสัมมาญาณะไม่สมบูรณ์อยู่ดีเนาะ จุดที่เห็นได้ชัดที่สุดคือท่านเหล่านี้จะไม่มีกามวิตกเกิดขึ้นในจิต โดยที่ไม่ต้องพิจารณาอสุภกรรมฐานอีกแล้ว เพราะหากยังต้องคิดพิจารณาสิ่งไม่สวยงามเพื่อให้สงบจากกามตัณหาหรือกามวิตกอยู่ ยังถือว่าเป็นเพียงสมถกรรมฐาน เนื่องจากเป็นการคิดพิจารณาในอารมณ์บัญญัติ ไม่ใช่สภาวะธรรมที่เกิดขึ้นตามจริง เต็มที่ก็คือมีสมาธิจากสมถภาวนา ดับความกำหนัดได้แบบตทังคนิโรธและวิคัมพนนิโรธเท่านั้น พอกำลังสมถะถดถอยกำลังสมาธิไม่มีไม่ได้ทำต่อเนื่อง อารมณ์กามก็กลับมาพลุ่งพล่านเหมือนเดิม ต่างจากผู้ที่มีสัมมาสติสัมมาสมาธิที่เป็นโดยอัตโนมัติที่จะดับกามตัณหาด้วยสมุจเฉทนิโรธและปฏิปัสสัทธินิโรธหรือดับด้วยอนาคามีมรรคและอนาคามีผลจิตไปแล้วนั่นเอง ซึ่งกามตัณหาเนี่ยมันไม่ใช่เพียงแค่เรื่องทางเพศอย่างเดียวนะ แต่มันรวมไปถึงการไม่ติดในรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสอีกต่อไป ลักษณะอีกอย่างก็คือท่านเหล่านี้จะไม่ติดข้องอยู่กับความขุ่นเคืองคับแค้นใจอีก และในระดับขั้นสุดท้ายนะครับ เป็นระดับที่สัมมาสติ สัมมาสมาธิ และสัมมาญาณะบริบูรณ์ ท่านเหล่านี้จะเห็นว่าแม้แต่สัมมาสติ สัมมาสมาธิก็ตกอยู่ใต้ไตรลักษณ์ จิตผู้รู้ที่ว่าเป็นมหากุศลจิตก็ยังถูกบีบคั้นให้แตกสลายมีการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอและไม่ตกอยู่ใต้การบังคับบัญชาของเรา เมื่อปัญญาเห็นแจ้งในทุกขสัจนั่นคือรูปนามกายใจโดยเฉพาะจิตผู้รู้ นั่นคือตัวทุกข์ จิตจะสลัดคืนทุกสิ่งกลับให้ธรรมชาติ จิตจะชำระล้างอวิชชาที่เป็นตัวก่อให้เกิดอาสวะกิเลสที่คุ้มคลุมจิตอยู่ออกไปจนสิ้น จิตของท่านเหล่านี้จะเปลี่ยนสภาพจากจิตผู้รู้ที่เป็นมหากุศลจิตหรือมหคตกุศลจิต เป็นเพียงธาตุรู้ หรือเป็นเพียงมหากริยาจิต หรือมหคตกริยาจิตเท่านั้น โดยที่จากนี้เป็นต้นไปจิตทุกชนิดที่เกิดขึ้นจะไม่ย้อนกลับเป็นมหากุศลจิต หรือมหคตกุศลจิตอีกต่อไป ส่วนอกุศลจิตเนี่ยไม่ต้องไปพูดถึงแล้วนะครับ เพราะมันหายไปไม่สามารถเกิดขึ้นได้ตั้งแต่ ที่เรามีสัมมาสติสัมมาสมาธิขั้นต้นไปแล้ว จะให้พูดภาษาง่ายๆก็คือ จิตหลังจากนี้จะไม่เอาบุญไม่เอาบาป เป็นจิตที่สักแต่ว่าทำบุญทำกุศล เพราะเห็นว่าเป็นประโยชน์เกื้อกูลสรรพสัตว์ และไม่ทำบาปอกุศล เพราะรู้ว่าเป็นสิ่งที่เบียดเบียนผู้อื่น โดยจิตจะสักแต่ว่ารู้ว่ามีสิ่งที่มากระทบอายตนะภายนอกภายใน มีขันธ์ห้าที่สักแต่ว่าโต้ตอบออกไปตามสันดานนิสัยเดิม สิ่งทั้งหลายที่มากระทบรูปนามจะไม่กระเทือนถึงจิตที่เป็นธาตุรู้นี้อีกต่อไป มาถึงตรงนี้ไม่ต้องถามกันอีกต่อไปแล้วนะครับ ว่าจะสละเลือนมุ่งสู่ทางแห่งเนกขัมมะหรือเปล่า ใจที่เห็นตามในสิ่งที่พระพุทธองค์และบูรพาจารย์เห็น มันพร้อมที่จะสละเลือนออกเดินตามรอยเท้าของพระพุทธองค์และบูรพาจารย์อยู่แล้ว เพราะมันไม่รู้จะอยู่ทำแมวอะไรในเพศฆราวาสอีกต่อไป ลำดับขั้นทั้ง3ขั้นเนี่ยนะมันไม่สามารถลัดขั้นได้นะ หมายถึงว่า จะเข้าถึงระดับขั้นสุดท้าย ลักษณะพิเศษของขั้นต้นและขั้นกลางก็ต้องปรากฏด้วยเช่นกัน นั่นคือท่านจะต้องแยกรูปแยกนาม มีนามรูปปริเฉทญาณ มีศีลสมบูรณ์ มีศรัทธามั่นในพระพุทธองค์ไม่ลดทอนพระธรรมสามารถฟังธรรมะของพระอริยสาวกได้ ขาดจากกามตัณหากามวิตกและปฏิฆะแล้ว หาก5ลักษณะนี้ยังทำไม่ได้ การที่คิดว่าตนเข้าถึงสัมมาสติ สัมมาสมาธิหรือสัมมาญาณะที่บริบูรณ์แล้ว ก็เป็นเพียงความหมายรู้ที่คลาดเคลื่อนไปจากสัจธรรมนั่นเอง ก็สรุปให้เป็นภาษาเข้าใจง่ายที่สุดก็คือ อย่าไปดูถูกการนั่งหลับตาขัดสมาธิธรรมสมาธิที่ครูบาอาจารย์นะยังให้ทำอยู่เนี่ยเพราะท่านพิจารณาแล้วว่ากำลังสมาธิของนักเจริญจิตภาวนายุคนี้มันอ่อนด้อยแค่ไหน และถึงแม้การนั่งสมาธิเริ่มต้นจะเป็นไปทางมิจฉาสมาธิ ไม่ประกอบด้วยสัมมาสติ ยังหลงเพ่งยังเผลอยังเพลิน แต่ด้วยความสงบระงับที่เกิดขึ้นจากมิจฉาสมาธิ ก็ยังมีความสุขมากกว่าการเที่ยวกระเสือกกระสนหาความสุขจากกามคุณมากมายนัก แต่หากครูบาอาจารย์ท่านพิจารณาแล้วว่านักเจริญจิตภาวนาคนนี้มีกำลังสมาธิพอแล้วนะ ท่านถึงจะให้เจริญวิปัสสนาภาวนา เพราะหากไปสีสัวเจริญปัญญาโดยไม่มีกำลังของสมถภาวนาเป็นบาทฐาน ผลลัพธ์ที่ได้มาคือมานะอัตตา หมายรู้คลาดเคลื่อนไปเองว่าตนเองเก่งเหนือครูบาอาจารย์ เนี่ยฉันไม่ต้องไปนั่งหลับตาทำสมาธิ ฉันก็มีสติ ฉันก็เจริญวิปัสสนากรรมฐานได้ ส่วนใหญ่คนที่มีปัญญาล้ำเกินสติสมาธิจริงๆเนี่ยก็จะไปฟุ้งซ่านอยู่ในธรรมะอันวิจิตรพิสดารที่จิตปรุงแต่งขึ้นมาอย่างหาที่สุดไม่ได้ ใครเตือนก็ไม่ฟังเพราะหลงคิดว่าตนเองหลุดพ้นด้วยปัญญาวิมุตติจบจิตจบกิจไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งแท้จริงเนี่ยไปติดอยู่กับจิตตสังขารหรืออเนญชาภิสังขาร ไม่ก็จิตไปติดค้างตึงอยู่กับวิปัสสนูปกิเลส10ประการ หากนักเจริญจิตตภาวนาท่านไหนที่ยังเข้าใจว่าตนเองเก่งเหนือใคร เก่งเหนือครูบาอาจารย์นะ ผมจะบอกความจริงที่สุดแสนจะเจ็บแสบยากที่ใจจะยอมรับได้ เอาไปใคร่ครวญไตร่ตรองให้ดีนะครับ การที่คิดว่าเราไม่ต้องทำอะไรแล้วจะมีสติมีสมาธิ แค่ใช้ปัญญาไตร่ตรองจนเข้าใจแตกฉานในธรรมแล้วจะจัดการอาสวะกิเลสได้ฉับไวเหมือนคนในสมัยพุทธกาล นี่เป็นมิจฉาทิฏฐินะครับ เป็นความหมายรู้ที่คลาดเคลื่อนที่จะทำให้คนในยุคหลังจากนี้เข้าถึงปรมัตถธรรมได้น้อยลงไปเรื่อยๆ หากเรามีสติมีสมาธิดีจริง เราคงไม่ตกรุ่นซ้ำชั้นกลับมาผุดมาเกิดเผชิญหน้ากับทุกข์ยังเที่ยวเสาะแสวงหาความสุข หลังจากพระโคตมะพระพุทธเจ้าเสด็จดับขันธ์ปรินิพพานไปแล้วตั้ง 2,568 ปีหรอก ที่ยังต้องมานั่งตากลมจุ้มปุ๊กเรียนรู้การเจริญบุพภาคมรรคเพื่อให้เกิดอริยมรรคอริยผลกันอยู่นี้ หมายความว่าสติเรายังอ่อน สมาธิเรายังด้อย ปัญญาเรายังน้อยอยู่มาก อย่ามั่นใจในปัญญาของตนจนยกตนขึ้นวิเศษเหนือกว่าครูบาอาจารย์ เพราะผลลัพธ์ที่น่าสังเวชที่สุดคือการหลงติดอยู่กับมิจฉาทิฏฐิ แล้วยังต้องกลับมาว่ายเวียนวนอยู่กับสังสารวัฏที่แสนน่าเบื่อหน่ายนี้ไปอีกนานแสนนาน และทั้งหมดที่ผมแบ่งให้กันฟังนี้ไม่ได้มุ่งหมายให้ใครต้องเชื่อต้องเข้าใจสิ่งที่ผมพูด ใครจะเชื่อไม่เชื่อเข้าใจไม่เข้าใจเห็นตามหรือเห็นค้าน มันไม่ใช่ปัญหาสำหรับผมแล้ว ก็แค่ปันความรู้ที่คิดว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับคนที่มีนิสัยวาสนาที่เข้ากันได้เท่านั้น สุดท้ายนะแม้คลิปวิดีโอนี้จะไม่เกิดประโยชน์อันใดกับใครเลยก็ตามนะ ผมก็ขอส่งกำลังใจ ให้กัลยาณมิตรนักเจริญจิตตภาวนาทุกท่านนะครับ ได้ก้าวข้ามสัญญาวิปลาสกิเลสตัณหา มานะอัตตาของตน จนหลุดพ้นจากวังวนแห่งวัฏฏะสงสารที่แสนยาวนานนี้ โดยสวัสดิภาพกันทุกคนนะครับ สวัสดีครับ